ก่อนหน้านี้มีกระแสดราม่าหนักมากในวงการดาราศิลปินไทย นักร้องชายคนนี้ โชครถแห่ ผลงานการแสดงของโชคก็โด่งดังและเยอะเอามากๆ จนมีแฟนคลับและผู้ติดตามมากมาย และแล้วก็มีดราม่าระหว่างโชครถแห่และพี่บอลเชิญยิ้ม จนเป็นข่าวโด่งดังมากในเวลานั้น และในตอนนี้กระแสดราม่าก็เริ่มเงียบลงหลังจากทั้งสอง ได้เปิดใจเคลียร์ใจกันในรายการโหนกระแส และโชคกับภรรยา คุณนัทก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษพี่บอลและทีมงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดคุณนัทภรรยาคนสวยของโชครถแห่ ก็ได้ออกมาเผยภาพความหวานคู่กับสามีพร้อมโชว์ภาพของขวัญวันเกิด ที่ซื้อมาเซอร์ไพรส์สามีล่วงหน้า พร้อมเขียนโพสต์ว่า ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า พ่อของลูกและสามีของฉัน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของเธอ HBD นะครับ คนเก่งของเขา บอกเลยของขวัญชิ้นนี้ไม่ธรรมดานะคะ นัทใจป้ำ เปย์เงินในราคา 6 หลักซื้อนาฬิกาสุดหรูยี่ห้อดัง อย่างโรเล็กในราคากว่า 400,000 บาททำเอาสามีปลื้มใจและเซอร์ไพรส์มากๆ หลังจากได้โพสต์เผยแพร่ภาพของทั้งคู่ลงไป ก็มีแฟนๆ ต่างเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิด ให้กับโชครถแห่ และให้กำลังใจต่อไป และอีกไม่นานรอติดตามซิงเกิลเพลงใหม่ เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่นะคะ อีกไม่นานคงได้รับฟังและรับชมกันแน่นอน ทุกคนต่างมีข้อผิดพลาด และบทเรียนจะสอนให้เราได้ความรู้ใหม่ๆเยอะขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยค่ะ